สวัสดีครับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าแล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้นะครับคุณครูเก่งจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เดี๋ยวใบงานนะครับจะตามนักเรียนไปทีหลังนะครับวันนี้คุณครูขออ่าทำเป็นแนวคิดหรือวิธีคิดนะครับเรื่องการหาเศษส่วนนะครับ อ่ะข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกเอาไว้ว่า สามนะครับส่วนสี่ ลบกับ สองส่วนห้านะครับวิธีทำนะครับเราจะต้องหาคอรนอเหมือนเดิมนะครับ ทำตัว ส่วนให้มีค่าเท่ากันนะครับอ่ะลอกโจทย์นะครับ สามส่วนสี่ ลบ สองส่วนห้านะครับเท่ากับ จากนั้นนะครับ ดึงสามส่วนสี่มานะครับ คูณบนคูณล่างนะครับ นักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า ตัวส่วนสามส่วนสี่กับสองส่วนห้า นะครับนักเรียนดูผลคูณสิครับว่า ตัวไหน นะครับสี่คูณกับอะไรแล้วจะมีผลรวมกันนะครับ เมื่อคูณกันแล้วจะต้องได้มีค่าเท่ากันนะครับอ่ะลองมาดูนะครับ สร้างตารางเหมือนเดิมนะครับ สร้างตารางเหมือนเดิมนะครับ ข้างบนนะครับก็เป็นการคูณนะครับ ดึงตัวส่วนลงมานะครับสี่ ดึงตัวส่วนนี้มาครับห้า จากนั้นใส่เครื่องคูณเลยครับ คูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สี่คูณสองได้แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ เราจะหยุดไว้แค่ตรงนี้นะครับต่อมานะครับห้ามาคูณกับสองนะครับ ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ อ่าดังนั้นนะครับสี่ต้องไปคูณกับอะไรครับ สี่ต้องไปคูณกับ ห้า ถึงจะได้ยี่สิบนะครับซึ่งจะมี ส่วนนะครับยี่สิบ อันนี้ก็ต้องไปห้าไปคูณกับสี่นะครับถึงจะได้ยี่สิบตอนนี้เราได้ตัวส่วนที่มีค่าเท่ากันแล้วนะครับเรานำตัวเลขนะครับมาใส่เลยนะครับสี่นะครับมาคูณกับห้านะครับ คูณบนคูณล่างนะครับจากนั้นนะครับ ดึงเครื่องหมายลบมานะครับลบกับ สองนะครับ ส่วนห้านะครับคูณบนคูณล่างคูณกับอะไรครับคูณกับสี่ ทำตัวส่วนให้มันเท่ากันตอนนี้ตัวส่วนเราเท่ากันแล้วนะครับสี่คูณห้าได้ยี่สิบ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบนะครับจากนั้นนะครับเราทำเท่ากับ จากนั้นนะครับ นำสามนะครับนำสามตัวนี้นะครับมาคูณกันนะครับสามคูณห้าได้สิบห้า ส่วนเท่าไหร่ครับสี่ ห้า ยี่สิบ นะครับจากนั้นลบ นะครับ สองนะครับสองคูณสี่นะครับสองคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับ สองคูณสี่ได้ แปดนะครับ ส่วนเท่าไหร่ครับยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ จากนั้นนะครับเท่ากับเหมือนเดิมนะครับ เรายังไม่เสร็จนะครับ จากนั้นนะครับเรานำสิบห้านะครับมาลบกับแปดจะเหลือเท่าไหร่ครับ อ่า สิบห้านะครับ ลบแปด นะครับ ห้านะครับลบแปดลบได้ไหมครับไม่ได้ต้องมีการขอยืมนะครับห้าตัวนี้นะครับยืมหน้ามาหนึ่งก็ต้องเป็นสิบห้านะครับจากนั้นนับแปดไปถึงสิบห้าครับได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ดส่วนเท่าไหร่ครับส่วนยี่สิบ ตัวเศษนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเศษ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวส่วนนะครับ เศษนะครับในกรณีที่ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเราต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือว่าทำเป็นจำนวนค้านะครับแต่ถ้าตัวเศษนะครับมันน้อยกว่าตัวส่วนนะครับเราไม่ต้องทำเราสามารถตอบได้เลยนะครับดังนั้นนะครับข้อนี้นะครับก็จะตอบว่าอะไรครับ ตอบตอบตีเส้นสองเส้นนะลูกนะ การตอบนะลูกนะหนูต้องตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับก็คือเจ็ดส่วนอะไรครับยี่สิบ เจ็ดส่วน ยี่สิบ เสร็จแล้วครับเด็กๆหนึ่งข้อ นะครับเสร็จแล้วนะครับหนึ่งข้อ ต่อมานะครับข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนะครับ ห้าส่วนเก้านะครับบวก สี่ส่วนหกนะครับเสร็จแล้วเขียน วิธีทำนะครับตีเส้นสองเส้นนะลูกนะ อ่า จากนั้นนะครับดึงโจทย์ลงมาเหมือนเดิมนะครับห้าส่วนเก้านะครับบวกสี่ส่วนหกนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้รอได้เลยครับเด็กๆ อ่ะจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำตัว ส่วนให้มีค่าเท่ากันเหมือนเดิมนะครับดึงห้ามาลูก ห้าส่วนเก้านะครับ คูณบนคูณล่างไว้รอเลย อ่ะทีนี้เราจะมาสร้างตาราง นะครับเราจะมาสร้างตารางนะครับเพื่อที่จะหา การคูณนะครับเพื่อที่จะให้ตัว ส่วนมีค่าเท่ากันนะครับ ใส่เครื่องหมายคูณตรงนี้ นะครับคูณกับอะไรบ้างครับคูณ ดึงเก้าลงมานะครับดึงหกลงมานะครับจากนั้นนะครับ คูณสองคูณสามคูณสี่นะครับ คูณอะไรอีกครับ คูณห้า จนกว่าคำตอบการคูณจะเท่ากันเราถึงจะหยุดการทำนะครับ เก้า สองเท่าไหร่ครับลูก เก้า สอง สิบแปดนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้าเราหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับจากนั้นนะครับ หกไปคูณสอง หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองนะครับหก สาม สิบแปดอ้าวนักเรียนเห็นหรือยังว่าคำตอบมันเท่ากันหรือยังเท่ากันแล้วนะครับดังนั้น เราต้องเอาเก้าไปคูณกับสองเราถึงจะได้เท่าไหร่ครับสิบแปดนะครับหกไปคูณกับอะไรครับถึงจะได้สิบแปดครับหกไปคูณกับสามได้สิบแปดดังนั้นตัว ส่วนมีค่าเท่ากันแล้วจากนั้นนะครับเรานำมาแสดงวิธีทำได้เลยนะครับ เก้า ห้าส่วน เก้านะครับคูณกับ สอง คูณกับสองคูณบนคูณล่างนะครับดึงเครื่องหมายบวกมาลูก ดึงสี่ส่วนหกมานะครับสี่ส่วน หก หกต้องคูณกับอะไรลูกหกต้องคูณกับสามนะครับทำตัว <coughs> ทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากันนะครับ อ่ะจากนั้นนักเรียน คูณกันเลยครับ สอง มาคูณกับห้าหรือว่าห้ามาคูณกับสองนะครับ สี่มาคูณกับสามหรือว่าสามมาคูณกับสี่ได้เลย ห้า สอง สิบ ส่วนเท่าไหร่ครับ เก้า สอง สิบแปด ตัวส่วนมีค่าเท่ากันแล้วนะครับบวกกับอะไรครับ สี่ สาม สิบสองนะครับส่วนอะไรครับหกคูณสามได้สิบ แปดนะครับจากนั้นนะครับจากนั้นนะครับนำ สิบ นะครับ มา บวกกับสิบสองก็จะได้เท่าไหร่ครับลูก ก็จะได้เท่าไหร่ครับยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสองนะครับส่วนเท่าไหร่ลูกส่วนสิบแปด นักเรียนตอบได้หรือยัง ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าตัว เศษมันมากกว่าตัวส่วนต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หรือว่าหาจำนวนคะนะครับนักเรียนก็นำอะไรเลย จำนวนคะอ่ะนักเรียนก่อนที่จะไปหาจำนวนคะนะครับนักเรียนลองดูก่อนว่า มันมี แม่อะไรที่หารสอง ยี่สิบสองส่วนสิบแปดได้ลงตัว มีไหม มีไหม แม่สองได้ไหม เออแม่สองได้ไหม ลองดูนะ สองหนึ่ง สองสองหนึ่งสองใช่ไหม สองได้สิบแปดสองเก้าสิบแปด เราก็ได้เท่าไหร่ครับสิบเอ็ดส่วนเก้าตอบได้หรือยัง ยังตอบไม่ได้เพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเราจะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือการหาอะไรครับ จำนวนคละนะครับจากนั้นนะครับนักเรียนเอาเก้านะครับมาหารกับสิบเอ็ดนำเก้ามาหารกับสิบเอ็ด เก้าหารสิบเอ็ด มีอะไรหารเก้าหารสิบเอ็ดได้ลงตัวมีไหมไม่มีนะครับ ไม่มีนะเออ นักเรียนก็ต้องเอาเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดมันเกินนักเรียนเอาที่มันใกล้เคียงอย่าเกินนะครับเก้า หนึ่ง เก้าไง ลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก หนึ่งลบเก้าลบไม่ได้ ต้องมีการขอยืมนะครับหนึ่งตัวนี้ยืมหน้ามาหนึ่งก็ต้องเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเก้าเหลือเท่าไหร่ครับสอง ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรลูก ตอบอะไรครับ หนึ่ง หนึ่งนี่คือจำนวนนับนะ หนึ่งนี่คือจำนวนนับนะครับหนึ่ง เศษสองส่วนอะไรลูกเก้า นะครับแล้วก็ตอบ อันนี้ตอบได้แล้วนะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราทำเป็นจำนวนคะเรียบร้อย ตอบตอบ <coughs> ตอบตอบนะครับตอนเวลาตอบนักเรียนต้องเขียนเป็นตัวเลขอะไรลูก ตัวเลขไทยนะครับตัวเลขไทย หนึ่ง เศษสองส่วนอะไรครับ เก้า เสร็จแล้ว ง่ายไหมอ่ะง่ายเนาะ อืม วันนี้นะครับคุณครูเก่งก็เอาไว้ สองข้อนะครับเดี๋ยวจะมาต่อคลิปให้นะครับ ค่อยๆดูค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับเรื่องเศษส่วนไม่ยากนะครับถ้านักเรียนรู้เทคนิค และพบกันใหม่คลิปหน้าครับเด็กๆ